อืมครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงน้องเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกันในวัน เมื่อคืนฝนตกอีกแล้ว ว่าจะหว่านเข่ามิได้เข่าปูครับผม ยังไม่ได้หว่านของคนอื่นเขางอกกันยาวหมดแล้วของผมยังไม่เลย น้ำก็ยังยังมียังยังหว่านบ่ได้ ว่าน้ำมันมีเยอะมันยังหว่านยังไม่ได้ครับผมแต่งตัวช้าหน่อย โอเคมาดูชมกันครับผมก็ครับ ก็เดี๋ยว ก็ครับผมมาดูชมกันครับผมมาดูต้นแรกครับผม อันนี้ อันนี้จะเป็นไต้หวันนะเขาเรียกว่าม่วงไต้หวันนะครับผมอันนี้ก็ม่วงไต้หวันจะอยู่กิ่งนี้นะ ผมมาเสียบ นึกว่าจะเออก็เท่านั้นแหละ อันนี้ก็กิ่งเล็กไม่รู้เสียบอะไรหรอกก็แตกมาประมาณนี้ อันนี้ก็กิ่งเนี่ยก็ ไก่ทำหักกิ่งหนึ่งนะตอนตอนยังเสียบใหม่ๆก็เหลือกิ่งนี้โผล่มาไม่รู้อะไรหรอก ก็ตกลงก็มีสามสี่สีกับตัวเดิมมันแหละ อันนี้เทียบให้ดูนะครับผม อันนี้ขวดเครื่องดื่มนะเห็นไหมใหญ่แบบนี้นะสูงๆแบบนี้ อันนี้ต้นนี้เนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรอกนะไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ดอกแตกนะ ไม่ใช่ดอกแบบนี้นะดอกเขาแตกเองเนี่ย ก็ออกมาทุกช่อแหละ เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้ แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเพื่อนว่าไหมแต่ว่า แต่ว่าก็นี่แหละ ประมาณนี้นะ นะประมาณนี้นะไม้ประมาณนี้ ตอนนี้เป็นปทุมมานะสูงสูงอย่างนี้มี มีสองกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้แหละโผล่มานี่ปทุมมานี่ปทุมมา สามต้นนี้สามร้อย แปดสิบบาทนะสามต้นนี้สามร้อยแปดสิบบาทค่าส่งแพงไม้ต้นใหญ่ไม้สูงสามร้อยแปดสิบบาทนะสามต้นนี้เผื่อข้างในจะลองไปเลี้ยงดู มาดูตัวนี้บ้าง ไอ้ต้นเล็ก บอกว่าต้นเล็กนะ หรือว่าแข็งแรงแข็งแรงมากต้นเล็กต้นเล็กนะอันนี้บอกว่าต้นเล็กนะ ขาวชั้นเดียว ตัวนี้ก็ ชั้นเดียวนะไอ้อ้วนอ้วนอ้วนป้อมป้อม ตัวนี้ก็ชั้นเดียวนะ อันนี้จะเป็นสุริยันจันทรา สุริยันจันทราจะมีสองสีนะตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นพิตตี้นะตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อืม อะไรล่ะ ลืมลืมลืม สามตัวนี้ สองร้อยสี่สิบบาทนะสามตัวนี้สองร้อยสี่สิบบาท มาดูตัวนี้บ้าง ไม่ไปไหนสักที อันนี้จะเป็นเซอร์เบียนะสวยนะดอกยังยังไม่เท่าไหร่ยังยังไม่บานบานแค่นี้แหละ อันนี้แดงตัวนี้ก็ สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะ เวลาไม้บานเต็มที่ถึงจะดอกจะดูดูสวยงาม อันนี้เป็นแดงชั้นนะ อันนี้ไม้ก็กิ่งสมบูรณ์ดีนะไม้กิ่งสมบูรณ์ดี อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ไม้ทำใหม่ อันนี้ก็เล่นชิกาด้าเหลืองนะอันนี้ดอกดอกแรกจะเป็นแบบนี้เอง ดอกต่อไปจะสวยแล้วก็โอ้ยอันนี้สวย เวลาไม้ใหญ่แตกฟอร์มจะสวยมากนะก็เล่นชิกาด้าเนี่ย อันนี้จะเป็น yellow pink นะ yellow pink yellow pink ก็ก็ก็สวยนั่นแหละ อันนี้ตัดไปเสียบแล้วนะ กิ่งหนึ่งแล้วกิ่งนี้ขึ้นมาเอาไปใส่ปุ๋ยเอาเอาไปใส่ปุ๋ย อันนี้จะเป็นซาปาโลนะซาปาโล ซาปาโลก็เป็นไม้ชั้นเดียวเหมือนกันทำไมมาอยู่ในหมวดนี้ล่ะ เอาอยู่ในหมวดนี้แหละ เอา น่าจะอยู่ในหมวดเดียวกันนู่นนะ ชาวโลไม่ใช่ชั้นเดียวเป็นสองชั้นโอ้ยเป็นสองชั้นนะสองชั้นสองชั้นบางๆสองชั้นชาวโลเออนี่แหละถูกถูกแล้วในหมวดนี้แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นสามร้อยยี่สิบบาทนะห้าต้นนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมห้าต้นสามร้อยยี่สิบบาทชุดนี้ห้าต้นสามร้อยยี่สิบบาทชุดนี้ สองร้อยสี่สิบบาทสามต้นชุดไม้ใหญ่ๆอย่างนี้อันนี้ปทุมมาปทุมมาจะสวยนะปทุมมาไม้เก่าแก่ไม้ไม้สวยนะอายุดูเก่าแก่ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรหรอกดอกกระจุยกระจายอันนี้ก็เออไม่รู้นะมองไต้หวันก็แค่นี้แหละไม่ได้สวย ก็แต่ว่าอะไรกิ่งที่เสียอะไรไม่รู้เล็กอันนี้ไม่รู้ ก็สามร้อยแปดสิบบาทเพราะว่าค่ากล่องไงค่ากล่องนะค่ากล่องค่าส่งมันแพงไม้มันใหญ่มันสูง แค่นี้แหละมาพูดแค่นี้มามาพูดแค่นี้แหละมาอธิบายแค่นี้เดี๋ยวตอนเย็นมีเวลาจะทำรากชวนชมให้ดูว่าเขาทำกันแบบไหนวิธีแต่งรากชวนชมนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องนะ ทำไมผมถึงชอบพูดว่าน่าจังเลยหากหากขั้นไหนรับจะไปซื้อเทปกาวพอดีเทปกาวหมด ไม่ใช่ว่าขายดิบขายดีหรอก มีตังค์ซื้อทีละม้วน <laughs> หาใครไหนสนใจจะได้ไปซื้อเทปกาวมาให้อันนี้สวยนะคุณน้องเดี๋ยวชอบ อันนี้ชุดนี้นี่มีห้าต้นเนี่ยสวยๆอย่างนั้นนะสามร้อยยี่สิบบาทเองเนี่ยไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะ เนี่ยเอาไปใส่ปุ๋ยดีไม้สวยทุกต้นนะเนี่ยเอาไปเลี้ยงกันดีสามร้อยยี่สิบบาทเองไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะพอดีเจ้าของ เจ้าของไม้ตอนนี้กำลังจ่อย <laughs> กำลังจ่อย โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณนะครับผมขอบคุณก็ขอสวัสดีในเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับ